สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่านค่ะคลิปนี้นะคะเราก็ยังพาทุกท่านอยู่ที่สวนหรือว่าร้านคุณจ๋านะคะอยู่อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ค่ะวันนี้แลนแลนได้แวะมาหาท่านอาจารย์ยงยุทธนะคะมาขอความรู้จากท่านแล้วก็มาชมไม้ในสวนกันก็เมื่อ อี พี ที่ผ่านมาค่ะก็สอดแทรกไปด้วยความรู้ต่างๆซึ่งท่านอาจารย์นะคะท่านน่ารักและก็ใจดีมากเลยนะคะคลิปนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะต่อจาก อี พี ที่แล้วนะคะเดี๋ยวเข้าไปชมไม้ในสวนกันค่ะไม่เข้ามาที่ที่สวนก็สามารถแวะไปหน้าค่ายได้ค่ะอาจารย์ท่านอยู่ที่นั่นทุกเสาร์อาทิตย์
เนี่ยลูกน้อย
โอ้โหอุ้ยตะกร้านี้ นี่ อืมวันนี้ก็โดนแดดอยู่นะโดนแดดอยู่นะ
ผมเพิ่งเปิดให้อะฮะ
อ๋อนี่นะคะอาจารย์คลุมเขาไว้คลุมพลาสติกไว้
ครับเอาตรงคุมโอ้โหฝนมันลงไม่ไหวแล้วฮะ มันไม่หยุดให้เลยอ่ะ
อืม อุ้ยอาจารย์สวยจังเลยอ่ะดูผู้ชมดู ดูนี่แล้วดูค่ะดู เนี่ยดู อุ้ยดูตะกร้านี้สิดูตะกร้านี้ โอ้ตะกร้านี้เจ้าพระคุณ ม่วงมาเลยม่วงมาตั้งแต่เด็กๆเลยอ่ะดูสิ เห็นไหมคะสีม่วงมาเลย
อยู่อยู่ตามหัวคาไร่คนาก็มีสีได้นะธรรมชาติ
สวยแบบสาวสาวบ้านไร่
<laughs>
สาวบ้านไร่
ครับ
นางงามบ้านไร่นะคะต้องมาที่นี่นะใครอยากได้สวยแบบสวยแบบธรรมชาติโหดอ่ะโหดจริงๆฝนทนแดดทนฝนค่ะไม้ทุกต้น
ครับ เนี่ยฮะตรงนี้อีกอีกตู้หนึ่ง
นี่นะ อุ้ยเยอะนะ อู้ เยอะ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 มาก เยอะมากเนี่ย
เนี่ยตายหมดโต๊ะเนี่ยที่ที่ว่าเอาออกมาไว้แล้ว
โต๊ะนี้นะคะ
ทั้งหมดนะ
ค่ะ
เท่าที่เห็น
ค่ะ ผู้ชมคะโต๊ะละหนึ่งร้อยบาทรีบเข้ามาเดี๋ยวอาจารย์ถอนถอนใส่กระถางสี่นิ้วให้ผู้ชมดูสิ
ฝน
โอ้โหกระบะนี้สีม่วง อุ้ยอาจารย์คะแล้วแล้วแล้วอีกอีกกี่เดือนถึงจะ
เออผม <coughs> จะคอยสักประมาณ สามสี่ใบฮะเนี่ยจะประมาณนี้ผมถึงจะถอน เนี่ย
ประมาณนี้นะคะถึงถึงจะถอนลงตะกร้านะคะ
ฮะสามสี่ใบฮะสามสี่ใบฮะ
แล้วต้องใช้เวลาอีกกี่เดือนคะ
ก็ให้เขาแข็งแรงนะฮะ เขาแข็งแรง
เดือนหนึ่งได้หนึ่งใบไหมคะ
ก็ประมาณนะประมาณนะ
ประมาณนั้นนะคะก็ต้องมีสามสี่เดือนนะคะ
ครับประมาณนะ ครับ
โอ้แล้วดูตะกร้านี้
ก็ทยอยฮะเขาก็ทยอยเข้ามามาแบ่งปันกันเรื่อย
ตะตะกร้านี้นี่อาจารย์คัดออกมาหรือว่ายังไงคะ
คือคือมันมีปัญหาอยู่อย่างนี้ฮะ บางอันเนี่ยเนี่ยมันแน่น มันแน่นนะฮะ
ค่ะ
มันแน่นมากเลย
ค่ะ
ผมก็เลยดึงไอ้ที่มันยังไม่เปิดสีอะ
ค่ะ
แยกเอาไปใส่แบบนู้นอ่ะเป็นกระถางเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่ม
ค่ะ
ไปโดนฝนตายหมดเลย
โอ
แต่ส่วนไอ้ที่มันเปิด้สีผมก็แยกเอามา เอามาไว้อีก
เอามาปักไว้แบบนี้นะคะ
อ่าไม่งั้นมันทับกันแล้วโตไม่ทันกันครับ ไอ้ที่ยังไม่เปิดสีมันโตเร็วกว่า
อ๋อ ค่ะ เนี่ยเราก็ได้เห็นสวยๆแบบนี้เต็มตะกร้าเลยนะคะ แต่อันนี้สวยทั้งตะกร้าเลยฝักเนี้ย ฝักเนี้ย
ยังไม่มีอะไรแน่หรอกฮะมันมันเดี๋ยวให้มันได้แสงหน่อย
ก็ยังไม่แน่อีกนะคะ
เดี๋ยวมันจะมีสีออกมาเต็มหมดแหละ
ค่ะ อันนี้ที่เขาทนอยู่ได้เพราะว่าอาจารย์คลุมพลาสติกไว้ใช่ไหมคะ
คลุมฮะยัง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 เสียหายน้อย
อ๋อ
แต่เนี่ยเนี่ยเนี่ยคือแน่นอย่างเงี้ยเนี่ยแลนแล้วไปแล้วเริ่มแล้วเนี่ย
โอ้โฮ ค่ะ
เห็นไหมฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือเสียหายแล้วเนี่ย
ค่ะอย่างงี้นะคะ นี่นะคะ
นี่ไง
อ๋อ
เนี่ยเสียหายแล้วเนี่ย
โอ้เยอะมากเลยอะ นี่นะคะ เนี่ยเราต้องดึงออก ไม่งั้นมันลามใช่ไหมคะอาจารย์
มันลามหากันหมดเลย
อืม
กับตรงเลือก
ค่ะ
ไอที่เปิดสีออกแยกไปก่อน
ค่ะ แล้วไอ้ที่เสียหายนะส่วนใหญ่แล้วพวกด่างๆสวยๆด้วยนะ ใช่ไหมคะเขียวๆเขียวๆไม่เป็นไรอะเขียวๆแข็งแรงมากเลย
<laughs> ไม่อยากจะคิด <laughs> ปล่อยเขาเนี่ยมันจะแน่นแบบเนี้ยเนี่ย ฮะ
เนี่ยจะแน่นแบบนี้นะคะ
ฮะจะแน่นแบบนั้นนะฮะ
โอ้โฮ
เสียหายเยอะทางโน้นนะฟรีแขวนแขวนข้างนอกก็ยังมีเสียหาย
เยอะ ค่ะ อ๋อ นี่ไง นี่ไง เอาอะไรไม่แน่นอนเลยเนี่ย เห็นไหมพลาดนิดเดียวเอง
แล้วถ้าเกิดว่าอยู่สภาพนี้ปลายสีมันก็จะไม่เปิดให้เราเห็น เพราะมันล่มไงฮะ
อืม ค่ะ
ต้องให้ได้รับแสงถึงจะเห็นสี
ค่ะ เดี๋ยวฝนก็หมดแล้วคงหมดปัญหาแล้วมั้งคะอาจารย์
ก็เนี่ยวันนี้ผมเพิ่งเปิดเนี่ยฮะเปิดเปิดแล้วหนูก็มาพอดีเลยเนี่ย
อ๋อ
ปกติผมคุมไว้เพราะว่ามืดเข้าฝนลงมืดเข้าฝนลง
อ๋อ เป็นเช่นนั้นนะคะเพราะฝนตกทุกวันเลยนะ
ครับมันเสียหายครับ
นครสวรรค์ฝนตกทุกวัน
เสียหายเยอะฮะ
อืม สวยๆทั้งนั้นเลยอะ แวะเข้ามาชมกันนะคะผู้ชม
เนี่ย ครับเนี่ยอย่างพวกนี้เนี่ยอย่างนี้ก็แบ่ง
อืม เนี่ยต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ไม้ด่างสวยแล้วนะ แล้วมีโอกาสลุ้นได้อีก เพราะว่าอาจารย์คัดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ให้แล้วนะคะ แวะเข้ามาชมได้เลย หนึ่งร้อยบาท กระถางสี่นิ้วค่ะ ใครสนใจจะเก็บไม้ แล้วก็แวะมาอุดหนุนอาจารย์ด้วยนะคะ ณ ค่ายจิรประวัติค่ะ วันเสาร์กับวันอาทิตย์ อืม เป็นตลาดนัดต้นไม้นะคะ
ครับครับ
ก็จะมีไม้หลายๆชนิดนะคะ
ครับ
มาวางจำหน่ายที่นั่น อืม
มีปัญหาอะไรก็ยังยังคุยสอบถามได้เหมือนเดิมเนาะ
ค่ะ
เหมือนเดิมมายกเว้นบางเรื่อง
คือมีปัญหาอะไรก็สามารถโทรสอบถามอาจารย์ได้อาจารย์พร้อมที่จะให้ความรู้นะคะ
อ่าถามได้ ครับโทรมาที่นี่ก็ได้หรือถ้าเสาร์อาทิตย์ท่านผ่านมามีเวลาไปหน้าค่าย
ค่ะ
ไปไปคุยกันก็ได้ปรึกษาหารือได้แล้วก็ปรึกษาหารือกับวิธีการที่จะเริ่มใหม่
ค่ะ ค่ะ
จะทำโชคเก้าชั้นให้มันเป็น รายได้พิเศษนะจาก
ค่ะ
ข้าราชการที่ใกล้เกษียณก็ดีหรือว่าบางท่าน ยังรับราชการหรือทำงานอื่นอยู่แต่พอมีเวลา
ค่ะ
หารายได้พิเศษโดยการสร้างพันธุ์โชคเก้าชั้นเนี่ยผมยืนยันว่าสร้างได้ทุกคนสร้างได้ครับ
ค่ะ
ผสมขึ้นมาแล้วแต่ละต้นเขาจะไม่เหมือนกัน แล้วสิ่งที่จะอยู่ได้ทุกวันนี้คือโชคเก้าชั้นหนึ่งเขาเล่นไม้ต้นเดียวกันนะครับ
อืม
คำว่าเล่นไม้ต้นเดียวก็หมายถึงว่าต้นเดียวในโลก โชคเก้าชั้นนี่ พอเป็นเมล็ดขึ้นมาเปรี้ยอย่างเนี้ย
อย่างเงี้ย หน้าตาเขาจะไม่เหมือนกันแล้ว
อ่ะ อ่าไม่เหมือนแล้วโตขึ้นมาเนี่ยก็เป็นต้นเดียวในโลกนี่หมายถึงว่าเล่นไม้ต้นเดียวในโลก
ค่ะ
ไม่ได้แปลว่าเอาไม้ต้นนี้ไปทำเนื้อเยื่อ ต้นเดียวแล้วก็ให้มันเยอะๆไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น
ค่ะ
หมายความว่าเล่นโดยธรรมชาติต้นเดียว นะครับ
อืม เพราะว่าดูค่ะ กว่าจะได้ กว่าจะได้แบบนี้นะคะ อุ้มฝักอุ้มท้องอยู่ เก้า เดือนนะคะผู้ชมค่ะ แล้วก็ แล้วกว่าจะโตได้ขนาดนี้ค่ะ ร่วม สอง ปีนะ กว่าจะเห็นหน้าตาสวยๆนะคะ
ใช่ใช่
อืม ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้คือ
ใช่ไหมล่ะ ไอ้ที่ว่าอะไรน้ำตกน้ำไม่ตกไหม
อืม มีส่วนค่ะอาจารย์
ใช่ไหม
มีส่วนค่ะ ค่ะ มีส่วน มีส่วนมันจะมีทรงน้ำตกที่ตอนนี้ที่แบบได้รับความนิยมมากเลย
อืม
จะมีทรงน้ำตกแล้วก็ทรง อ่า เฮอริเคน เฮอริเคน แล้วก็จะมีทรง เขาเรียกทรงอะไร เขาแกละ หูแกละ
อ๋อเขาแกะเขาแกะ
อ อาเขาแกละ หูแกละนะคะ ที่ได้รับความนิยมอยู่ตอนนี้ค่ะ
ปิดไว้ก่อนเดี๋ยวชุดหลังขึ้นมาเจอเดี๋ยว <laughs> เก็บไว้ให้
นะคะ
ครับ
นี่นะคะ ไม้สวยๆทุกต้นนะคะผู้ชมขาแนะนำผู้ชมเลย เบอร์อยู่ใต้คลิปค่ะ ใครที่อยากจะเข้ามาเรียนรู้เกี่ยวกับโชคเก้าชั้นนะคะ สามารถโทรสอบถามได้ อาจารย์พร้อมที่จะให้ความรู้นะคะ ประวัติของอาจารย์ก็ยาวนานมานะคะ
ครับ
<chuckles> ซึ่งมีความรู้ ความรู้ให้ ให้กับคุณได้ละกันใช่ไหมคะแต่บางเรื่อง
มีเหอะมาคุยด้วยครับ
บางเรื่องคุยไม่ได้
บางเรื่องบอกไม่ได้แต่บอกเรื่องอนาคตจะเป็นยังไงบอกได้
บอกได้นะคะ
บอกได้ฮะแต่ว่าวิธีแก้ของของของอ่าความเลวร้ายในวงการเนี่ยถ้าได้มาคุยกับผมแล้วผมมีวิธีแก้ให้
ค่ะ อืมค่ะ
นะฮะไม่ว่าจะเจอปัญหาใดๆก็แล้วแต่เกี่ยวกับวงการต้นไม้ไม่จำเป็นเฉพาะ โชคเก้าชั้นแหละครับ
ค่ะ
ไม้อื่นเนี่ยผมก็เคยแก้ให้มาแล้ว
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ก็แก้กันได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมีอะไรก็มาคุยกัน
มาคุยกันมาปรึกษากันนะคะ
ไอ้การที่จะพูดสื่อสาธารณะออกไปอย่างนี้บางทีจะไปกระทบกระเทือนบางคนเขา เขาน้อยใจฮะเขาน้อยใจ
ก็ไม่ดี <chuckles> ค่ะ อาจารย์คะ แล้วตอนนี้ก็ยังมีบอนสีอยู่
มีฮะมีของเก่าๆนั่นแหละ
อ๋อ ก็ยัง
ทิ้งไว้แล้วมันก็ขึ้นมาเองฮะ
พอเขาได้ฝนนะคะ
อ่าก็ขึ้นมาอย่างที่เคยบอกไปนะไม่ตายไม่ตายนั่นแหละครับ
ค่ะ ถึงหน้า ถึงหน้าฤดูเขาลงหัวเขาก็ลงหัว
ครับ
และถึงฤดูกาลที่เขาจะแตกมาเขาก็แตกออกมาสวยๆนะคะ
ครับผม ครับ
อ่ะดูดิด้านนู้นก็ยังมีกล้วยด่างอีก อืมเต็มไปด้วยฮะ
<laughs>
สวยด้วยนะกล้วยด่างต้นนั้น ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาผู้ชมเดินออกมาด้านนี้ต่อนะคะเดี๋ยวไปชมด้านนู้นกันต่อค่ะ
ครับผม เนี่ยอยู่ในนี้ก็มีอีก
เม็ด อ๋อ เม็ดที่เพาะไว้ก็ตายนะคะ
เดี๋ยวจะให้ดูที่กระจาด
ค่ะ
เนี่ยเอาขึ้น
อุ๊ยน่าเสียดายมากเลยนะคะ
คำนี้ก็ตายใช่ไหมฮะเนี่ย
อืม กว่าจะได้ กว่าจะแบบอุ้มท้องตั้ง
เนี่ยในตู้
ตั้งเก้าเดือน
นั่นก็อีกตู้นึงนะ
นี่นะคะ
ฮะ
อันนี้ก็ต้องเอาพลาสติกคลุมไว้
ครับ
เนี่ย ถ้าเอาไว้อย่างเงี้ย
นี่ผมมาวัดดวงแล้วฮะมันยุบ
ตรงนี้นะคะ
ฮะเนี่ยวัดดวงมันก็เป็นไม้ที่มีสีนะ
สีมาแล้ว เนี่ยสีมาแล้ว
ครับ
เห็นไหมคะเนี่ย สีมาแล้ว นี่ดู อุ๊ย มันก็ไม่ใช่ง่ายนะเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ง่ายเลยนะ
โอ้ยตายเยอะฮะ
กว่าจะได้ ค่ะ ค่ะ แวะมากันนะคะ ผู้ชมขามาไม่ถูกก็สามารถโทรสอบถามเส้นทางกันค่ะ แล้วก็
เนี่ย
เข้ามาชมไม้สวยๆกัน
มันตาย
อ๋อ นี่นะ
เนี่ยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ โอ้
เอามาไว้อย่างนี้แล้วยังโดนนะโน่นอีก
โอ้ มาแขวนไว้อย่างเงี้ย นี่ขนาดตรงนี้มี
ก็ อ่าเป็นบอนบอน
เพราะ ค่ะ เพราะว่าถ้าเอาเข้าร่มเลยก็ไม่ได้
ไม่ได้มันยืดแล้วไม่มีสีแล้ว
ยืดแล้วก็สีไม่ออก
อ่อนแอ
อืม
แต่พอมาเจออย่างนี้ฝนกระเด็นกระเด็นมากๆก็เขาก็เน่าเหมือนกัน
<coughs>
เพราะฉะนั้นเอ่อถ้าถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงหน้าฝนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ไม่เพราะหน้าฝน
อือฮึ
ช่วงหน้าฝนน่ะทางนู้นน่ะนั่นหมดเลย
อุ๊ย เยอะนะเนี่ย อาจารย์ทำไว้เยอะเลยนะคะ
ดู
อุ๊ย เยอะนะ เนี่ย โอ้โฮ สีสีสวยทั้งนั้นเลยอะ
ตายหมด มันตายหมดอ่ะ
สีสันเห็นเลย แต่มันตายนะ
ครับเพราะว่าเนี่ยดูสิครับ
โอ๊ย เสียดาย เนี่ยเสียดาย ผู้ชมดูสิ แล้วดูสิ รากมีน้อย เดี๋ยวปักไว้ก่อนเผื่อเขาขึ้น เผื่อเขาสงสารตัวเอง
<laughs>
อืม เสียดาย เสียดาย เสียดาย
เนี่ยคือฝน
นี่ไง ทุกเรื่องราวมีปัญหาทั้งนั้น อุ๊ย ตายแล้วเสียดายอะ โอ๊ย สีดูค่ะอาจารย์
ใช่
ดูสี
สีได้ฮะ
ค่ะ สีได้
แล้วฟอร์มไม้ไม้ชุดนี้ไม้ที่ผมพัฒนาขึ้นมาใหม่ทั้งนั้นเลยเนี่ย
ค่ะ
ผมจะเอาอันนี้ผูกไว้
คือเราจะทำไอ้นี่ไว้
คือชุดที่ผมพัฒนาใหม่
ค่ะ อืม ก็เราจะทำโค้ดเอาไว้ให้เรารู้อะนะคะ
อ่าไว้ดูเนี่ย
อืม
ใบจะกว้าง
ค่ะ
เก็บเม็ดจากแม่ดำ
อืม ค่ะ
แล้วพอพอมีสีแล้วสวยเลยเห็นไหม
อืม ใช่ ๆ พอสีเข้าอะ
อ่าเนี่ย
ถ้าถ้าแม่ดำเนี่ยให้ลูกสวยอยู่แล้วนะคะ
สีฮะได้สีเลย
เอาแม่ดำตั้งนะคะผู้ชมคะไม้จะทำให้ออกมาลูกสีแดงนะคะ
ครับ อ่าใช่
มีสีแดงประมาณนั้นเลย
ครับ
เนี่ยจากประสบการณ์ที่เรียนสอบถามอาจารย์หลายๆท่านมานะแต่ตัวแลนเองไม่เก่งหรอก
ใช่นั่นแหละใช่แล้ว ใช่
<chuckles> อาศัยสอบถามอาจารย์มานะคะผู้ชมคะ แล้ว แล้วด้านหน้านี้ต้นใหญ่ๆเนี่ยอาจารย์มีแบ่งมั้งไหมคะ
มีฮะแบ่งได้ทั้งนั้นนะครับ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูไม้ที่อาจารย์แบ่งนะคะเชิญค่ะ
ครับ
ต้นใหญ่ๆตรงนี้นะคะ ไซส์ใหญ่ๆตรงนี้
เขาจองแล้ว
ต้นนี้จะมีคนจองแล้ว
เนี่ยเยอรมันในต้นหนึ่ง
ต้นนี้จองแล้ว
นี่ต้นฮะแล้วก็ต้นนู้น
ต้นนั้นก็จองแล้วนะคะ
ครับจองครับ
แล้วก็ต้นไหนคะ ต้นนี้เหรอคะ
ต้นนี้ครับ
ต้นนี้ให้ไปทั้งฝักแบบนี้นะคะ โอ้ ให้ไปทั้งฝักเลยนะ
เขาเขา ยังไงนะเขาก็จะเอาไปทำพันธุ์ด้วยจะไปประดับด้วยแล้วก็เป็นเด็กรุ่นใหม่ ไปทำงานอยู่ต่างประเทศ
อืม ค่ะ
ก็เก็บตังค์กลับบ้าน
ค่ะ
ตั้งร้านอาหารแล้วก็ทำสวน
อ๋อ
เลยก็จะมาตั้งต้นในเนี่ยเขาศึกษาอยู่หลายปี เขารู้แล้วว่าโอ้มันเป็นต้นเดียวในโลก
ค่ะ
เขาก็เลยหาซื้อแม่พันธุ์ที่แบบก้านสั้น
ซื้อแล้วก็ฝากไว้ก่อนแล้วก็คือวางแผนเอาไว้แล้วว่า
ๆอ่าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะกลับมา ครับ
กลับมาแล้วจะมาทำนะคะเพราะ
อ่า
เพราะว่าศึกษามาพอสมควรแล้วนะคะ
เขาศึกษาไปฮะ
อุ๊ย สุดยอดเลย
ก็ดูเขาเลยเขาจองไม้ก้านมันมันได้ทรงนั้น
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ นี่ค่ะ เนี่ย ใครสนใจอยากจะแบ่ง แบ่งปันแม่พันธุ์มีแบ่งปันนะคะผู้ชมค่ะ ก็สามารถสอบถามมาได้นะคะ
แบ่งฮะแบ่งได้ฮะไม่ใช่ว่าทุกต้นฮะเก็บไว้บ้าง
แบ่งได้เนาะ ค่ะ
โดยเฉพาะถ้าไม้ดำก็แบ่งแบ่งกันไปบ้าง
ค่ะ
ครับ
อืม เนี่ย ไม้สวย ๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ ค่ะ อาจารย์ขา ก่อนจะปิดคลิปค่ะ อาจารย์มีอะไรจะฝากถึงผู้ที่เลี้ยงไม้ ณ ปัจจุบันนี้ไหมคะ?
คือมีฮะมีเรื่องหนึ่งนะสำคัญสำหรับท่านทั้งหลาย ผมจะพูดไม่ไม่ไม่ถึงกับ ตรงเกินไป แต่ว่าจะพูดกับสถานการณ์ที่มันกำลังเกิดขึ้นและจะเป็นปัญหากับวงการ โชคเก้าชั้น ผมยืนยันอีกครั้งนะครับว่าโชคเก้าชั้นเนี่ยเขาเล่นไม้ต้นเดียว นะครับ คนที่จะมีความภาคภูมิใจนั่นก็คือมีไว้ในครอบครองซึ่งเป็นไม้ต้นเดียวในโลก หาที่ไหนได้ก็หาได้ที่โชคเก้าชั้นนี่แหละครับ แต่ถ้าถามว่าโชคเก้าชั้นเขาทำจากต้นเดียวให้เป็นหลายๆต้นในชนิดเดียวกันไหมมันก็แล้วแต่ท่าน นะครับอันที่หนึ่ง
ค่ะ
อันที่สอง ถ้าท่านจะซื้อไม้เข้ามาเนี่ย ผมเน้นให้ท่านเน้นความเป็นลูกทุ่ง เอาเป็นว่าเลี้ยงตามธรรมชาติอะ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยแลนๆนะอยากบอกแต่บอกไม่ได้
<chuckles>
ด้วยมารยาทเขาบอกไม่ได้ใช่ไหมฮะแต่ผมก็บอกไม่ได้แต่เพียงแต่แนะนำให้ท่าน
ค่ะ
เอาต้นที่เขาเลี้ยงมาจากธรรมชาติ ถ้าเกิดว่าเขาเลี้ยงมาเลี้ยงดีอยู่ดีกินดีแสงสีเสียง อาหารการกินอุดมสมบูรณ์ถ้าท่านปล่อยออกมาไถไร่ไถนาธรรมชาติอย่างผมอย่างเนี้ย เขาจะอยู่ไม่ได้แล้วท่านก็จะเสียใจ
อืม ค่ะ
คนขาวก็จะมาดำภายในเดือนสองเดือน
ค่ะ
แต่คนดำก็คงจะดำปิดปีอยู่นะครับ
อื
เพราะฉะนั้นขอให้ท่านระมัดระวัง
ม ค่ะ
นะฮะเอาที่มันเป็นธรรมชาติ
ค่ะ
ธรรมชาติเท่านั้นที่จะอยู่ นะครับผมผ่านในวงการต้นไม้มาเยอะ
ค่ะ
สมัยก่อนนะมีการใช้ปุ๋ยเร่งให้ดอกใหญ่เร่งให้สีสวย
ค่ะ
ท้ายสุดอยู่ไม่ได้
ค่ะ
มันหนีความเป็นธรรมชาติไม่ได้แล้วต้นที่อยู่ได้คือต้นที่เกิดตามธรรมชาติสวยตามธรรมชาติที่อยู่ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ผมฝากท่านทั้งหลายให้พิจารณา นะฮะถ้าท่านใครพลาดไปแล้ว ซื้อไม้เข้ามาสองเดือนสีเปลี่ยน ไม่ทราบเหตุผลผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเหตุผล
ค่ะ
นะฮะท่านก็ระวังเอา
ค่ะ
ซื้อตรงไหนมามันเปลี่ยนง่ายก็อย่าไปซื้อ
ค่ะ
ลุยหาตามธรรมชาติไปเนี่ยฮะสิ่งที่ผมเป็นห่วงครับผม
ค่ะ
ทีนี้ข้าราชการที่ใกล้เกษียณที่มีความเตรียมตัวจะหกสิบอ่ะผมก็เห็นด้วยนะที่ท่านมาปรึกษาหารือกันว่าควรจะทำก่อนเกษียณพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ผมมีแบ่งปันถ้าผมไม่มีผมก็จะแนะนำในจุดที่ควรเพื่อจะให้แบ่งปันท่าน
ค่ะ
ปรึกษาแลนๆก็ได้แลนๆไปทั่วหมดที่ไหนเขาเลี้ยงจริงอะไรจริงใช่ไหมฮะติดต่อกันได้ท่านเริ่มจะเริ่มเท่าผมได้ต่อเมื่อท่านมีแม่พันธุ์แบบเดียวกับผมคือมีไม้ใหญ่มีฝักอีกสามเดือนสี่เดือนเพาะเมล็ดได้ถูกไหมฮะ
ค่ะ
แล้วท่านก็จะมีลูกไม้ทันผมเลยได้ลุ้นได้อะไรกันพออายุมากแล้วมีความสุขไม่ใช่ว่าอายุมากแล้วไปนั่งเหนื่อยเลี้ยงตัวเล็กๆใช่ไหมไม่ใช่
ค่ะ
นะผมฝากไว้แค่นี้ครับผม
ค่ะ ค่ะ วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะคะ
ครับผม
แลนๆขอบคุณอาจารย์มากเลยที่มาหาอาจารย์ทุกครั้งเราก็จะได้ความรู้กลับไปนะคะ
ครับก็เป็นห่วงกัน
แล้วก็ ค่ะ ก็ท่านมีอะไรนะคะ สามารถโทรสอบถามอาจารย์ท่านได้นะคะ อาจารย์พร้อมที่จะให้คำปรึกษา ใครที่สนใจอยากจะเข้ามาในวงการโชคเก้าชั้น
ครับ
ก็สามารถโทรมาปรึกษาได้นะคะจะเลี้ยงไม้ค่ะ
อย่าท้ออย่าสะดุด อย่าอย่าท้อแท้
ค่ะ แล้วยิ่งตอนนี้ค่ะอาจารย์ค่ะ ยิ่งตอนนี้ไม้ราคาสามารถจับต้องได้
ใช่
เนี่ยตอนนี้เหมาะมากเลยที่จะเก็บไม้นะคะ
ครับ
ที่จะเก็บไม้
ครับ
ที่จะเริ่มเลี้ยงไม้
เออขอขอนิดนึงไม้สวยจริงไม่มีราคาต่ำนะครับ
อันนี้คือเรื่องจริงค่ะ
มาจากของจริงด้วยเมื่อก่อนผมใช้คำว่าสวยจริงนี่สวยตามธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวนี้ใช้คำว่าสวยจริงเนี่ยไม่ใช่ว่าสวยไม่จริง
ค่ะ
แล้วมาทำให้สวยจริง
ค่ะ
ราคาจะแพงไม่ใช่
ค่ะ
สวยมาไม่จริงคือที่มามันไม่ใช่มาสวยจริง
ค่ะ
ขอให้ท่านพิจารณาให้ได้คิดให้ได้นะฮะ
อืม โอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากค่ะ
ครับผม
ขอบคุณอาจารย์ค่ะ
โอกาสหน้าเจอกันครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ขอบคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านเช่นเดียวกันนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปอยู่เป็นเพื่อนกันจนจบคลิปค่ะ ตามกันต่อคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้แลนลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็น